ระลึกถึงความหลังย้อนรอยตอนสมัยคุณยายยังเป็นสาวจะเป็นที่ไหนเดี๋ยวไปเซอร์ไพรส์ยายด้วย
แม่จำสนามม้านางเลิ้งได้ไหมคะแม่
ฮะตลาดน้ำอะไร
ใช่เดี๋ยวขอเดี๋ยวคิดให้
สนามม้านางเลิ้งจำได้ไหมคะ เดี๋ยวนี้เขาทำเป็นแบบสวนจะทำเป็นสวนสาธารณะใหญ่แล้ว
เหรอ
ค่ะ
นี่ไม่ได้มาเลยไม่รู้เรื่องเลยนะ
บ้านเราต้องการอะไรที่มันมีความสุข
ครับ
สนุกสนาน
ครับครับ
นะแม่เนี่ยหมดแรงเขาก็หมดกำลังใจไม่อยากอยู่แล้ว
ครับ
เราก็ต้องว่าแม่จ๋าวันนี้แข็งแรงแม่จ๋าวันนี้แข็งแรงเราต้องมาเต้นรำกันสู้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 เข้าไปเราไม่สนใจอะไรแน่
เออ ผมอยากให้คุณแม่เนี่ยลองบอกรุ่นคุณแม่เนี่ยที่ดูแลคุณแม่ที่อายุมากอย่างคุณยายอยู่
คนเราเนี่ยนะทุกคนเนี่ยรักคุณพ่อคุณแม่สิ่งแรกที่เขาจะมีความสุขคือพูดกับเขาดีๆ เขาทำเขาเกเรก็พูดกับเขาดีๆ
เออ ครับ
แม่จ๋าแม่อย่าทำอีกนะจ๊ะแม่กินแล้วแม่นอนกินเนี่ยไม่ดีรู้ไหมคะ
อืม
แล้วบอกอย่างเงี้ยมันก็ happy แล้ว
เออ
ใช่ไหมคะแล้วเราก็มองอย่างนึงว่าเราเด็กๆเนี่ยเขาเหนื่อยแค่ไหน
ครับ
เขาเลี้ยงเรามาเนี่ยเขาอดทนกับเราแค่ไหน
อืม มาสวัสดีครับชาว Brother Trick on the Trip สักอยากรู้คลิปนี้เย้ แขกรับเชิญของเราในวันนี้นี่ผมบอกให้เลยว่าอายุของท่านเนี่ยผมกับเจ๊พีทบวกกันสองคนนี่เผลอๆยังไม่เท่าอายุกับท่านเลย
ไม่เท่าไม่เท่า
ใช่ไหม
ยังไม่ถึงยังไม่ถึง
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณยายมารศรี
อ๋อ
เย้
ทุกคนจะงงมากเดี๋ยวก่อน
ขอบคุณค่ะขอบคุณขอบคุณ
เราอยากจะรู้ว่าทริคเนี้ย
อ่า
ต้องถามแม่อ้อย จิระวดีก็คือคุณแม่ของดิฉันเขาดูแลคุณยายยังไงเขาสุขภาพดีขนาดอยู่มาตั้งหนึ่งร้อยปีอะพี่ปอไม่ง่ายเว้ย
ช่วงหลังเนี่ยจะเห็นคลิปของคุณยายมารศรี
อ่า
กับแม่อ้อย จิระวดีเนี่ยบ่อยมาก
ช่วงโควิดใช่ไหม
ใช่คือคนแชร์นี่หลายสิบล้านนะบอกไว้ก่อน
เฮ้ยไม่ถึง <laughs> แชร์นะพี่ปอหลายร้อยหลายพันน่ะ
<laughs> เออ อ่า
ซึ่งขนาดคลิปเรากันเองอะยังไม่เคยได้ขนาดนี้เลยเสียงปรบมือให้คุณอ้อย จิระวดีคุณแม่อ้อยด้วย
ก่อนอื่นคือต้องเล่าให้ฟังนี้ก่อนคือช่วงหลังเนี่ยผู้สูงอายุเนี่ยที่มีอายุเยอะก็พยายามที่จะไม่ออกไปไหนในช่วงโควิด
ใช่
คุณยายยังไม่ได้ออกจากบ้านมานานมากแล้ววันนี้เลยพาคุณยายไปเที่ยวจะพาคุณยายเนี่ยขับรถเที่ยวนะครับแล้วผมก็เลยเลือกรถที่สบายที่สุดมาให้คุณยายนั่งใน
จ้ะ
สบายไหมคะ
วันนี้ด้วย
ใหญ่ดีไม่อุดอู้สบายดี
ฉะนั้นเดี๋ยววันนี้จะพาไประลึกถึงความหลังย้อนรอยตอนสมัยคุณยายยังเป็นสาวจะเป็นที่ไหนเดี๋ยวไปเซอร์ไพรส์ยายด้วยแม่อ้อยชอบพาคุณยายไปไหนอะครับ
ส่วนมากก็ไปทะเลแม่เขาชอบไปทะเลไปทะเลนี่ต้องอยู่ติดทะเลนะถ้าไม่ติดทะเลนี่โวยวายเลยนะมาทำไมมาแล้วนอนไม่เห็นทะเล
แล้วเวลาคุณยายไปทะเลอ่ะคุณยายทำอะไรบ้างจ๊ะ
ไม่อยากไปน้ำ
อยากว่ายน้ำ
ว่ายน้ำก็ได้
เออว่ายน้ำก็ได้วันนี้เราจะไปไหนกันรู้ไหมคะ
ไม่รู้ตามใจพาไปไหนไปตรงนั้น
เออขอให้ได้ไปเหรอคะ
พาไปไหนก็ไปทางนั้น
เออ
คุณยายเป็นคนบอกเองว่าอยากไปวัดไม่ใช่เหรอจำได้ไหม
ข้างนอกเนี่ยมันมีโรคระบาดเยอะมีโควิดมีอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยู่แต่ในบ้านถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งเนี่ยเอาแม่ขึ้นไปนั่งอยู่ในรถนั่งรถไปเที่ยวเนี่ยแม่อยากจะไปเที่ยวที่ไหนจ๊ะถ้าให้ไปเนี่ยเออ
อยู่แต่ในรถไงแม่ ตอนนี้มันโควิดใช่ไหมเออ
ก็อยากอยากไปเที่ยวตามวัด
เรา
อืม
ตามวัดแต่หลายหลายหลายวัดนะ
อ๋อ
เที่ยวได้หลายหลายวัดแต่ละวันก็ดีเหมือนกันนะ
เออ
ไปไหมคะไปวัด
ไปไปไปวัดก็ได้หนูพาไปไหนยายก็ไปนั่นนะ
แม่
เออหลุดตลอดเลยเนี่ยเครื่องนี้มันหลุดตลอด
เออ เดี๋ยววันนี้นะจะพาคุณยายไปแถวสนามหลวงจำได้ไหมคะมีวัดอะไรบ้างจำได้ไหม
วัดพระแก้ว
ใช่ไหม
วัดพระแก้วก็อยู่ใกล้ๆลานน้ำหลวงอ่ะ
อ่าใช่
ใช่
ให้แม่เล่าหน่อยว่าทำไมอยู่ดีๆช่วงโควิดถึงทำคลิปคุณยายเยอะแยะเลยไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิคะ
เลี้ยงคนแก่เนี่ยเราต้องให้เขามีความสุขพยายามอย่าให้เขาอยู่เฉยๆให้เขามีความสุขแม่เขาจะเป็นโรคชาเดี๋ยวชาเดี๋ยวปวดเดี๋ยวเมื่อยแล้วก็บอกว่าถ้าชาเนี่ยก็ต้องตบมือตบแขนเต้นรำ
อ่า
โยกไปโยกมามามันจะทำให้
อันนี้เป็นทริคอย่างหนึ่งเนาะก็คือว่าต้องคุยกับคุณยายเยอะๆเล่นกับคุณยายเยอะๆใช่ไหมคะ อ่า ขยับหน่อยออกกำลังกายออกกำลังกายเป็นการออกกำลังกายอย่างนึงโอ้โหเต้นตามเต้นตาม
โอ้โห โอ้โห
โอ้โห สนุก
เดี๋ยวเหนื่อยเดี๋ยวเหนื่อยไม่ต้องเต้นเยอะไม่ต้องเต้นเยอะแหมออกมานอกบ้านดีใจเต้นใหญ่
ดีใจมากได้เต้นใหญ่เลย
<laughs> ดื้อนะเนี่ยเด็กคนนี้ดื้อค่ะเข้าใจไหมจ๊ะหนูดื้อมากรู้ไหมจ๊ะ
เข้าใจค่ะ
บอกหนูว่าหนูนะจ๊ะหนูอย่าลุกไปไหนพอเผลอหนูก็ลุกแล้ว
อ่า อ่า
ถูกไหมจ๊ะ
จ้า
อ่าแล้วถ้าหกล้มไปจะทำยังไงจ๊ะหนู
ก็เจ็บแล้วสิ
ครึ่งปีได้ไหมคะที่คุณยายอ่ะ ล้ม แล้วคุณยายหัวแตกจำได้ไหมวันนั้นน่ะแม่อ้อยโทรมาหาพีทกลางดึก
อ่า
ตอนนั้นอ่ะยายเขานอนเตียงค่ะ
อืม
พอนอนเตียงเวลาลุกเนี่ยเขาจะลุกง่ายถูกไหมคะเอาขาลงปั๊บเขาก็ลุกเลย
อืม
เขาจะลุกขึ้นไปฉี่อะไรอย่างเงี้ยเขาเกรงใจไม่อยากให้ใครรู้เขาลุกแล้วเขาเดินเลย
อ่า
มันก็เซหัวก็ไปฟาดพื้น
ครับ อืม
อือฮะ
เออ
เลยต้องเอาที่นอนออกเลยค่ะให้นอนเบาะเพราะพอนอนเบาะเนี่ยจะลุกยากใน
ในนี้สบายแล้ว
สบายแล้ว
เออ
ในนอนกับพื้นสบายแล้ว
นะครับ
ตอนนี้นอนกับพื้นไม่มี
อือฮะ นอนกับเบาะ
นอนกับ
<laughs> เด็กๆแม่ซนไหมคะ
ซน
อ่า
ซนมากด้วยสมัยเด็กซนมาก แม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยแม่ว่ายแม่ว่ายมาตั้งแต่อายุสิบสี่สิบห้าน่ะ
อ่า
แม่ว่ายข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาน่ะ
โอ้โห ว่ายข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเลยเหรอ
อ๋อน่ะ ไม่มาตั้งแต่เด็กเลย
เหรอคะ
เออเมื่อเด็กๆแม่ซนมากมันก็มงก็ไม้ไปหมดหมด
โอ้โห
โดนพ่อตีไม่รู้เท่าไหร่เท่าไหร่ไม่เข็ดเลย
นี่
เออ
เป็นสาวเปรี้ยวใช่ไหมคะ
เลี้ยงตัวเองไม่ดีเลยเลี้ยงตัวเอง ไม่เชื่อพ่อแม่เลย
เหรอโถดื้อหน่อยหนึ่ง
เออ
ลันลันมาก
คุณยายอีกอย่างหนึ่งอ่ะคุณยายเข้าวงการตั้งแต่สาวๆใช่ไหมคะเป็นนักแสดงตั้งแต่อายุกี่ขวบจำได้ไหม
มาจากวงการน่ะตอนนี้อายุเรานั่นน่ะสิบหกสิบหกสิบเจ็ดนะ
เออ
อื ม
เอ๊ะแม่อยากรู้ว่าสมัยก่อนเนี่ยการที่จะเป็นดาราได้เนี่ยอยู่ดีเข้ามาเป็นดาราได้ไงคือแบบมีแมวมองเหรอฮะแม่สมัยก่อนหรือว่ายังไงฮะ
อ่าแม่มาเป็นดาราได้ไงเนี่ยแม่พูดเองเลยค่ะ
เขาเป็นยังไงงานละเล่นของของยายนี่แหละชอบเล่นโน่นเล่นนั่นนี่
อ๋อ
อย่างที่เด็กๆอ่ะเขาเล่นกันอ่ะโดยมากเขาคนแก่เขาก็หาก็หาคนพวกเนี้ย
อืม
ไปเป็นดาราอย่างเงี้ยเหรอคะ
อ่าฮะ ชวนไปเป็นดาราเพราะตอนนั้นอะไรสวยเหรอคะเขาถึงชวนไป
สวยสวยมาก
ดะสวยมากเป็นนางเอกด้วยปะ
โอ้โหสวยมากเลยคะ
สวย
คะ
ฮะนางเอกอ่ะ
นางเอกด้วย
หม่อมหลวงรุจิราเขาเป็นพระเอกค่ะคุณขา
เป็นนางเอก รัฐบาลเอาแม่แม่ก็บอกหม่อมหลวงจุฬาเนี่ย
อืม
ไปอเมริกาไปพากย์หนังให้ฝรั่งดูที่อเมริกา
โอ้โห
โอ้
เนี่ย หนังฝรั่งเนี่ยให้มาพากย์ภาษาไทย ไอ้บ้านดูมันจะก็ตั้งจบเรื่องไอ้ฝั่งฝรั่งไม่รู้เรื่องนะมันก็ชอบอ่ะ มันเรียกเราว่าไง เรียกว่ามนุษย์มหัศจรรย์เนี่ย
สองคนผัวเมียพากย์ทั้งเรื่องค่ะ
อ๋อโอ้โห
พากย์แบบมั่วๆค่ะ
คือผู้หญิงก็ผู้หญิงก็คือคุณยายภาคพอผู้ชายก็คือสามี
ใช่ สองคนน่ะภาค
คุณต
คุณต
สองคน
าหม่อมหลวงรุจิร
า
สองคนผัวเมียเนี่ยภาค
า อืม
อ่าเรามาถึงวัดแรกแล้ววัดเบญจมบพิตรครับ
นี่
โอ้ย
นี่
วัด
คุณยายรู้วัดแล
วัดแม่
เบญ
้ว
แม่ซ้ายมือนี่วังในหลวงไงคะแม่ขา
อ๋
อันนี้วัง
จำได้ไหม
อ
ในหลวงดีใจไหมได้มาวังในหลวงด้วย
อ่า แม่มาบ่อยค่ะแม่จำสนามม้านางเลิ้งได้ไหมคะแม่
ฮะตลาดน้ำอะไร
ใช่
สนามม้านางเลิ้งจำได้ไหมคะ
เดี๋ยวขอเดี๋ยวกี้ค่อย
เดี๋ยวนี้เขาทำเป็นแบบสวนจะทำเป็นสวนสาธารณะใหญ่ละ
เหรอ
ค่ะ
นี่ไม่ได้มาเลยไม่รู้เรื่องเลยนะ
อ่า
ไม่ได้ออกจากบ้านนานแล้วสบายใจเลย
นี่สวยไหมคะนี่เออ
ได้เห็นวัดเห็นวาเนี่ยเนี่ยเนี่ย
สวยไหม
สวยเนี่ย
สาธุสาธุเออไหว้วัดเออไหว้พระดีมากค่ะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงมีเงินมีทองไหลมาเทมา
สาธุโอจ้าขาดไม่ได้เลยนะคะเงินทองไหลมาเทมา
นี่
แตกกันหมดแล้วนะจำไม่ได้แล้วนะ
ครับ
เออ
วันเมืองมันผิดแปลงแปลงเยอะแยะสมัยใหม่
นี่ค่ะ
สมัยเก่าๆหายหมดแล้ว
หนามวย
ราชดำเนิน
ราชดำเนินอ่า
นี่เมื่อก่อนพ่อมาบ่อย
มีภูเขาทองเนี่ยนะซนอยู่ที่ภูเขาทองเนี่ย
ค่ะ เหรอ
หนีมาที่ภูเขาทองเนี่ย
อ่า
หนีโรงเรียนเนี่ยไปโรงเรียนไปภูเขาทองอ่ะ
โอ้ ตาย เป็นตัวอย่างที่ดีมากค่ะ <laughs> เดี๋ยวนี้แม่ขึ้นไม่ได้แล้วนะภูเขาทอง
นี่ถ้าหนูไม่พามาเนี่ยยายก็ไม่คงไม่ไม่ได้เห็นแล้ว
ดีใจไหมจ๊ะที่หนูพามา
ดีใจสิดีใจจะได้เห็นของเก่า
อ๋อแล้วคนเนี้ยชื่ออะไรจ๊ะจำได้ไหมจ๊ะ
ๆฮะ
เนี่ยชื่ออะไรคนเนี้ย
ทีนี้อ่ะ
มีมีอีกแล้ว
เขาชื่ออะไรคะคนนี้
ฮะ แค่หนูไม่รู้ยายเรียกหนูหนูยายไม่รู้เรียกเรียกชื่ออะไร
ชื่อหลานก็จำไม่ได้แล้ว
ชื่อจริงๆชื่ออะไรอะไรก็เรียกว่าหนูหนู
ชื่ออะไรนะลองดู
พอพานสระอีชอช้างอ่านว่า
ขอพาจะดีพี่เหรอ
อ่า
พี ทไง
อ่าพอขับช้าๆนะนี่เขา
ครับ
อ่านี่คุณ
ภูเขาทองมองตรงนี้ค่ะ
นี่ภูเขาทอง
ยายไหนดูภูเขาทองสิ
โอ้ภูเขาทอง
อ่าแล้วนี่เฉลิมไทยข้างหน้านี่ค่ะ
เออ
ไม่เหลือแล้วเหลือแต่ตรงนี้สวยไหมนี่นี่สวยไหมคะ
นี่ ใช่โอ้ยโน่นโน่น
สวยไหมคะ
โอ้ยไม่เคยมาเลยจะมาคุณเอ้ยอันนี้เป็นวัดไปหมดเลยสวยมากๆเลย
นะ อ่า
โอ้ยตายแล้วเออถ้าหนูไม่ได้พายายก็ไม่ได้เห็นแล้วนะ ดีแล้วเนี่ย
ดีใจอ่ะจ๊ะ
ก่อนตายได้ได้เห็นอย่างนี้ดีแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวต้องมาอีกเยอะอีกนานกว่าจะตายยังไม่ตายแล้วค่ะ
เดี๋ยวต้องพามาอีกหลายๆครั้งเลยดีไหม
เรือนี่แม่เขาสร้างดีจังเลยนะ
สวยนะคะ
แข็งแรงดีจังเลย แปลกหูแปลกตาจริงๆเลยนะเนี่ย
อ่า
อืม
นี่วัดอะไรอ่ะวัดอะไรอ่ะ
วัดราชนัดดาหรือเปล่าคะ
โอ้โห วัดสวยจังเลย
สวยไหมคะ
สวยมาก
อืม
อ๋ออยู่ในเมืองไทยแท้ๆยังไม่ได้ดูทั่วเลยประเทศไทยเดี๋ยวนี้สวยขนาดนี้เชียวเหรอ
เที่ยวเมืองไทย อ่ะขวามืออ่านว่าอะไรคะแม่อ่านสิขวามืออ่านว่าอะไร
ทรงพระเจริญนะ
อ่า
โอ้เก่งจังเลยครับ
อ่านว่าทรงพระเจริญ
คำว่าทรงพระเจริญยังอยู่เห็นไหม
ค่ะ
ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่เท่าไหร่
คุณยายนี่เกิดสมัยรัชกาลที่เท่าไหร่ครับ
คำนี้ยังอยู่สมัยยังอยู่มาถึง
ห้ารัชกาลแล้วอาจารย์
หลายรัชกาลมาทรงพระเจริญเนี่ยมี
อ๋อคุณยายอยู่มาห้ารัชกาลนะโอ้โห
มีมาตลอดชีวิต เออไอ้นี่มันยังอยู่นี่นะ
ค่ะอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
อนุสาวรีย์นี่โอ
เอาแล้วนี่แหละคุ้ณยายถึงสนามหลวงแล้วนะ
พี่ทำไมมันแหวกความใหญ่โตอย่างนี้ล่ะอย่าง
นี่
นี่ไง
กับเมืองนอกเลยว่ะไม่ใช่เมืองไทยแล้ว
อ่าข้างหน้าเห็นหรือยังวัดพระ
คุณยายดูวัด
วัดพระแก
แก้ว
พระแก้วสวยม้ากๆเลย
ว
เนี่ยดูที่เนี่ยเห็นไหมวัดพระแก้ว
อ่าสาธุขอพรแล้ว ขอพรค่ะโอเคขอให้แข็งแรง
ขอให้หนูตุกหมดตกหมดโรคหมดภัยขอมีโชคเวลามีโชค
ขอให้อายุมั่นขวัญยืนสิคะ
ขอให้มันขวัญยืนเลย
อ่าขอโชคลาภตลอดเลยนะคุณแม่ดิฉันเนี่ยค่ะ
พี่ปอขับช้าๆจอดเลยก็ได้พี่ปอ
ขอใจมากนะหนูนะ
จ้าคุณยายจ๋า
ไม่นึกว่าจะได้เห็นของอย่างนี้อีกในชาตินี้ก่อนจะตายได้เห็นของพวกนี้เออจะได้สบายใจ
ยังไม่ตายแล้วค่ะยังไม่ตายค่ะอีกหลายปีนะคะ
สนามหลวงไม่น่าจะเป็นสนามหลวงเลยสะอาดสะอ้านอะไรอย่างนี้นะถ้าเจริญจริงๆเลยนะเมืองไทยเจริญจริงๆเลยนะตอนนี้นะเออขอใจมากนะหนู
งามมาก
เออถ้าหนูไม่พามาไม่ได้เห็นเลยเนี่ย
ค่ะ
เมื่อวานเป็นไงบ้างครับคุณยายครับ
ได้ออกจากบ้าน
ได้ออกจากบ้านนะครับ
ออกจากบ้านได้ไปเห็นโน่นเห็นนี่เห็น
ครับ
เห็นพระนครศรีอยุธยาเนี่ย
กรุงเทพมหานครครับคุณยาย
เพราะไม่ได้ออกมานอกบ้านนานแล้ว
ครับ อื
ไปเห็นโน่นเห็นนี่เนี่ยรู้สึกมันมันภูมิใจมันมันตื่นเต้นดี
ม สมัยก่อนกับสมัยเนี้ยต่างกันไหมคุณยาย
โอ้ จำไม่ได้เลยผิดกันฟ้าดินเลยอ่ะ
<laughs> คุณยายดูแลสุขภาพคุณยายยังไงเนี่ยทำไมมันอู้มันแข็งแรงเหลือเกิน
เออ ยายว่ายายนะยายอายุป่านนี้แล้วนะคงไม่มีใครที่แข็งแรงเท่ายายหรอก
ครับ เอ๊ะ
เออเพราะใจมันยังนึกนึกถึงว่าเรายังไม่อยากแก่ยังอยากยายยังอยากตายอยากจะอยู่นานๆ
เออ คุณยายเนี่ยถือว่าเป็น Influencer มีอายุมากที่สุดในประเทศเลยก็ว่าได้ คุณยายตอนที่แม่อ้อยอ่ะเขาถ่ายคลิปกับคุณยายตอนเต้นนั่นนู่นนี่รู้สึกไงครับ สนุกไหมครับคุณยายเวลาที่ทำคลิปอย่างนั้นเนี่ยสนุกไหมครับ
สนุกมันตื่นเต้นมันได้ออกกำลังมันได้อะไรมัน
เออ เออเป็นดาราที่ดีเนี่ย การตรงต่อเวลานี่สำคัญมากใช่ไหมครับ
การตรงเวลาก็สำคัญมาก
เออ
ทำงานไหนมันก็ได้เงินก็เพราะว่าตรงต่อเวลาเนี่ย
ใช่
เราไปผิดเวลาไม่มีใครเขาจ้างอ่ะ
สงสัยเหลือเกินคลิปที่ตอนนี้เป็นกระแสไวรัลอยู่เนี่ยมันมันเริ่มต้นมาไงครับแม่
แฟนๆแม่เขาเห็นเขาก็เกิดชอบ
ครับ
เขาก็เข้ามาดูกันเยอะมากเลยแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยอยากให้ถ่ายเยอะๆเลยนะวันไหนคุณยายเต้นรำคุณยายออกกำลังกายวิธีการเลี้ยงดูคุณยายยังไงเขาก็จะได้เอาไปใช้บ้างก็เลยเริ่มถ่ายมาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
อืม เออ ครับ แม่มีทริคในการคิดคลิปยังไงให้มันดูน่าสนใจอย่างเงี้ย
ไม่ ไม่ได้คิดเลย
ฮะ
คือปกติของบ้านเราเป็นอย่างนี้มันเป็นอะไรที่มันเป็นธรรมชาติของบ้านเราอะ
มันเป็นกิจวัตรประจำวันที่แม่ทำกันอยู่แล้วในบ้าน
คือ เออคือบ้านเราต้องการอะไรที่มันมีความสุข
ครับ
สนุกสนาน
ครับ ครับ
นะแม่เนี่ยหมดแรงเขาก็หมดกำลังใจไม่อยากอยู่แล้วเราก็ต้องว่าแม่จ๋าวันนี้แข็งแรงแม่จ๋าวันนี้แข็งแรงเราต้องมาเต้นรำกันสู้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 เข้าไปเราไม่สนใจอะไรแน่
ครับ เออ ผมอยากให้คุณแม่เนี่ยลองบอกรุ่นคุณแม่เนี่ยที่ดูแลคุณแม่ที่อายุมากอย่างคุณยายอยู่
คนเราเนี่ยนะทุกคนเนี่ยรักคุณพ่อคุณแม่สิ่งแรกที่เขาจะมีความสุขคือพูดกับเขาดีๆ เขาทำเขาเกเรก็พูดกับเขาดีๆ
เออ ครับ
แม่จ๋าแม่อย่าทำอีกนะจ๊ะแม่กินแล้วแม่นอนกินเนี่ยไม่ดีรู้ไหมคะ
อืม
แล้วบอกอย่างเงี้ยมันก็ happy แล้ว
เออ
ใช่ไหมคะแล้วเราก็มองอย่างหนึ่งว่าเราเด็กๆเนี่ยเขาเหนื่อยแค่ไหน
ครับ
เขาเลี้ยงเรามาเนี่ยเขาอดทนกับเราแค่ไหน
อืม เออ เออ เออเออ
เด็กๆเนี่ยเด็กก็ถามนู่นถามนี่ถามซ้ำถามซากแม่เกิดเอ็นดูเออมันน่ารักนะเราก็คิดอย่างนี้บ้างสิตอนนี้เขาก็เหมือนลูกเนี่ยนะจ๊ะใช่ไหมจ๊ะลูกจ๋าจ๊ะ
เออ
ใช่
เอ๋
ใช่
ในเรื่องของอาหารมีอะไรจะแนะนำไหมครับคุณแม่ครับ
ให้เด็กเขาทำข้าวต้ม
ครับ
ผสมเผือกมันฟักทองแครอทบดให้ละเอียดให้เป็นข้าวต้มไปเลยแล้วก็ทานกับปลา
อ่ะ
เอาผักหลายๆอย่างที่มีประโยชน์ใส่เครื่องปั่นใส่น้ำมะนาวนิดเกลือหน่อยนึงแล้วก็ให้เขาทานแก้วแค่นี้ส้มเนี่ยนอกจากแกะเปลือกแล้วใช่ไหมคะข้างในส้มเนี่ยเราก็ต้องแกะออกมาถ้างั้นเขาเคี้ยวไม่ไหวเขาก็คายองุ่นก็แกะออกมาไม่ยากเย็นให้เขาทานง่ายๆ
อื มอืม อืม อืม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 
เราเห็นเขาทานได้แล้วก็มีความสุข
การที่แข็งแรงเป็นพิเศษเนี่ยมันก็ก่อให้เกิดปัญหาเหมือนกันมันมันมันยังไงครับคุณแม่เนี่ยคุณแม่ลองเล่า
โอ้ ไม่ยอมให้ใครอาบน้ำให้นะต้องอาบเองต้องให้เด็กอาบให้ละเดี๋ยวนี้เริ่มชินเมื่อก่อนไม่ยอมโอ๊ยทำไมมาอาบให้ฉันไม่ชอบชอบทำอะไรด้วยตัวเอง
อ๋อโอเคครับครับ อืมอืม ครับ
อย่างสมมุติว่าอยู่ในห้องเนี้ยแม่เขาจะนอนตรงนี้พี่ก็นั่งทำงานตรงนี้พี่ก็นั่งทำงานเงยหน้ามาอีกทีนู่นไปนู่นแล้วค่ะ
อ่า
วิ่งไม่ทันพี่หกล้มตรงนี้หลายครั้ง
แม่อ้อยหกล้มเองเนี่ยนะอ๋อ
หกล้มเข่าเคอพังหมดเลยหลายรอบละ
อ๋อ
ต้องบอกแม่จ๋าแม่อย่าทำอย่างนี้นะถ้างั้นเดี๋ยวหนูตายไปไม่มีคนเลี้ยงแม่นะคะรู้ไหมคะ
อ๋อ
คนเนี้ยเด็กดื้อคนเนี้ยค่ะ
อ่ะ
สนุกดี
สนุกใช่ไหมครับคุณยายแม่มีอะไรจะบอกกับแฟนๆคุณแม่ไหมฮะ
สนุกดี กราบขอบพระคุณทุกท่านนะมากๆเลยนะคะแล้วก็ติดตามเราได้ใน
ค่ะ
YouTube
อืม
อ้อยจิระค่ะส่วนมากก็จะดูแล้วก็เมื่อไหร่จะมีอีกนะคะทำไมเงียบหายไปสองวันนี้
ครับ
บางทีแม่เขาไม่ไหวค่ะบางทีเขาอยากนอนก็ปล่อยเขานอนบ้าง
เออ เออ
ค่ะ
อ่าถ้างั้นเดี๋ยวขออนุญาตให้แม่บอกให้คุณยายฝากคลิปนี้ใช่ไหมคะ บอกว่าอย่าลืมมาดูคลิปอันนี้ของยายนะจ๊ะ
อืม
อย่าลืมติดตามยายในคลิปนี้นะคะห้าสี่สามสอง
เออขอให้โชคดี
<laughs> อย่าลืมติดตามยาย
ไม่ใช่ พอเขาบอกห้าสี่สามสองแม่พูดว่าอย่าลืมติดตามยายในคลิปนี้นะจ๊ะ
อะไร
อ่า
อะไรนะ
อย่าลืมติดตามยาย
อย่าลืมติดตามยาย
ในคลิปนี้
ในคลิปนี้อ๋อ
อ่าอ่ะมาเลย
หนึ่ง สอง สาม
อย่าลืมยายในคลิปนี้นะคะ
Trick on the trip ค่ะ
สักอยากรู้เย
เย้เย้เย้
้
เย้เย้